ระหว่างที่หลายฝ่ายพยายามที่จะหาทางออกให้กับประเทศนะคะ ก็มีกลุ่มหนึ่งที่ใช้การเดินเรียกว่าเดินธรรมยาตราศาสนาเพื่อสันติภาพ ซึ่งเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งทางออกค่ะ แต่ว่าแม้กิจกรรมนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงภาพใหญ่ของความขัดแย้งในสังคมในขณะนี้ได้ แต่พวกเขาก็บอกว่าอย่างน้อยก็เปลี่ยนแปลงจิตใจตัวเองให้ยอมรับและเคารพความเห็นต่าง ติดตามจากช่วงบ้านฉันวันนี้ค่ะ
เสียงสวดของศาสนิกชนฮินดู ความหมายไม่ต่างจากศาสนาอื่นใด การทำดีละเว้นความชั่ว เป็นบัญญัติของพระเจ้า ที่ทุกคนพึงปฏิบัติเพื่อส่วนรวม วันสุดท้ายของการเดินธรรมยาตราศาสนาเพื่อสันติภาพ ทุกคนในขบวนได้ร่วมปฏิบัติศาสนกิจกับเพื่อนชาวซิกข์และฮินดู ด้วยการสวดมนต์เพื่อให้สันติสุขเกิดขึ้นในใจ และเผื่อแผ่ให้กับคู่ขัดแย้ง ไม่ว่าฝ่ายนั้นจะยืนอยู่ข้างไหนในสังคม
ก็จริงๆก็ห่วงนะคะ เพราะว่าเราก็ ไม่อยากจะกลายเป็นอีกขั้ว แต่การเมืองอีกขั้วหนึ่งไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดกันว่าเออเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้สัญลักษณ์ใดๆนะคะ เราจะไม่ได้ประกาศตัวเป็นอีกขั้วหนึ่งนะคะ แต่เราก็เดินในฐานะเพื่อนมนุษย์นะคะ แล้วก็เราก็เชื้อเชิญนะคะ คนที่มาร่วมเดินเนี่ยว่าไม่ว่าจะมีความคิดทางการเมืองแบบไหนก็มาร่วมเดินกับเราได้ ซึ่งเราก็มีค่ะ ทั้งสองขั้วก็มาร่วมเดินด้วยกันนะคะ
เพื่อนชาวฮินดูก็บอกว่าเราจะคุยกันก่อนตาย หรือว่าเราจะตายกันก่อนคุยอะค่ะ มันสำคัญอะนะคะว่าเราควรจะ เอ่อประคับประคองชีวิตทุกชีวิตอะนะคะให้อยู่ร่วมกันแม้ว่าเราจะมีความแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ แล้วได้ยินคือเราควรจะได้ยินเสียงที่มันเป็นเสียง ของความทุกข์ซึ่งกันและกัน แล้วก็แบ่งปันกันเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกันนะคะ
ความห่วงใยต่อสถานการณ์ความรุนแรง ผลักดันให้คนหลายกลุ่มออกมาแสดงพลังผ่านกิจกรรมทางสังคม ศาสนาจึงมีบทบาทในการเชื่อมโยงให้คนที่คิดต่างยอมรับจุดยืนของฝ่ายตรงข้าม
คนทุกคนมีศรัทธาในศาสนาครับ และเราก็พยายามจะดึงว่า ดึงศรัทธามาใช้ในการเชื่อมโยง ความรู้สึกที่เราจะมีระหว่างกัน โดยที่เราจะมีพื้นที่ที่ จะสามารถเคารพ ความคิดเห็นหรือจุดยืนในการเมืองที่แตกต่างกันได้ ผมมองว่า ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นครับที่ ที่แต่ละคนจะได้นำรากฐานหรือพื้นฐานความเชื่อของตัวเองมาเป็น มาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ที่เราสามารถยอมรับและอยู่ร่วมกันภายใต้ ความขัดแย้ง ที่กำลังเป็นอยู่ครับ
ตลอดสามวันของการเดินธรรมยาตราในกรุงเทพมหานคร เป้าหมายไม่ได้เรียกร้องให้ฝ่ายใดเปลี่ยนความเชื่อหรือศรัทธา แต่หากเป็นการเรียกร้องต่อตนเองในการเคารพความเชื่อและความคิดเห็นที่แตกต่าง เพราะทุกศาสนาล้วนมีคำสอนที่ใช้ประโยชน์ได้ หากนำไปปฏิบัติจะเป็นหนทางสู่การสมานจิตใจ เพื่อให้เกิดความสงบสุขด้วยพลังแห่งปัญญา ทีมข่าวพลเมือง รายงาน